เดี๋ยวนี้ตัวละสามพัน
สามพัน
อ่าไอตัว yellow side เต็มหมดละ
Yellow side น่าถูกกว่าไหม
yellow side ตัวละสองไอตัวละพันแปด
Yellow side ตัวพันแปดเออน่าลุ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้ามา
ครับ ร้าน Monkey Exotic Pet นะครับ
แม่
มีนกสวยงามเม่นแคะกระต่ายหนูแฮมสเตอร์แกสปี้ งูบอลไทรอน งูบอลไททอนไททอนนะฮะอ๋อเรียกยากไงเต่าสุคาต้ากิ้งก่าอีกัวน่านะ เบอร์โทรนะครับ
ทำแม่ทำพ่อแล้ว
ไงครับ ฮะ น้องอยู่ไหนครับ นี่นะครับ วันนี้เรามารับน้อง
โอ้ยหิวมากเลย
โอ้
โอ้ยโชกเลย โอ้แล้ว นะ เอาไว้ก่อนจะกาเอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน
โอเค
ป้าเดี๋ยวให้พ่อบ้านมาซื้อลูก กลับบ้านดูของ
ครับ มีนกหลากหลายเชียว
อ่า
นี่ครับ มีเลิฟเบิร์ดมีหงส์หยก
เดี๋ยวแบ่งลงมาทำมันลูก
ฟอกัสมีหมดโอ้น่ารักน่ารักครับ
ไม่ใช่นะนี่ไงระเบิด
กิ้งก่า อืม ก็มีนะครับ กระต่าย
ป๋ากินเก่งมาก
อ๋อ
กินเก่งมาก เขาบอก เดี๋ยวเดี๋ยวถ้า ของเดือนนอกก็เพิ่มเป็นห้าสิบเนาะ
อะไรนะ
ตะกี้ซีซีนะตะกี้เราบอก
ครบหกสิบวันอะ ผลมันเริ่มเต็มแล้วก็
แม่เหมือนจะถามเลย
มันจะมีขอบอยู่เรื่อยๆก็ให้มันขยับขึ้นไปเป็นห้าสิบ
ห้าสิบ ป่าต้องพึ่งนะป่าเป็นคนเลี้ยงอ่ะ
ครับ
ก็ก่อนไปหน่อยกันเดี๋ยวเผื่อเขาไปแวะฮันแวะนี่
อันนี้เป็นอาหารเนาะทีเบิร์ด อาหารของเขาโอ้โหใหญ่
ตัวนี้ปัดดักเลย
โอ้มันสั่นเสียงดังมาก
โอ้ยตัวนี้น่ารักนะ
ใช่ตัวนี้เชื่อง
อันนั้นนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นเห็นเพื่อนในเฟซเขาเลี้ยงอยู่นะตัวเนี้ย
พูดได้ด้วย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อันเนี้ยน่ารัก น่ามีเหมือนไข่มุกที่ผิวปากได้ด้วย
อ่ะทักทายทักทายอ่ะโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย สวัสดีครับโอ้ย
เนี่ยน่ารัก อ่ะโอ้เล็บแหลมนั้นเนี่ย
หน้ามันตีเล็กเลยอ่ะ
น่ารักดีนะ
เออ
หน้ามันตีเล็กกับเหมือนตั้นเลยอ่ะ
ตั้นหน้าเหมือนตั้นเลย
แม่มีนก มีนกสีเหมือนกันค่ะ
ฮะ
มันจะได้กับมิตันเลยอ่ะ
หน้าเหมือนกันเลยเนาะ
เฮ้ยมีสามคนนี่นะ
โอ้ยงูด้วยไม่เห็นงูนะงูบอลไพทอนนี่นะ เนี่ยงูบอลไพทอน โอ้ยอย่าอย่าลูกไม่ขอร้อง
อันนี้ อันนี้ใช่ไหมไอ้อะไรอะไรนะ
ไม่รู้เหมือน
เอ่อ
เล็กตัดหรือเปล่า
ไม่ใช่ไอ
ไม่รู้นะ
เอ่อชื่ออะไรที่มันเพราะว่า ตัวว่ามันคุยเก่งเหมือนกันอ่ะ
สวัสดีครับ เนี่ยมันเชื่องนะมันไม่กัดนะ
จำชื่อไม่ได้
ในคลิปทำไมมันดูเหมือนตัวเล็กอะ
ซันคอนัวนี่
อะไรอ่ะแม่
ยอมเสียงมันเลย
อืม
แม่เจอแม่ชาด้วย
ใหญ่ใหญ่
เฮ้ยมันมันลูก แม่ลูกหมูเตอร์
ค่ะค่ะค่ะ
ที่มันออกลูกด้วย ตัวนี้นะ
จะแถมตัวเล็กให้ไปเป็นภาระเพิ่มเอาไหม
แถมตัวเล็กอ่ะเอาไหมตัวเล็กเอาไหมตัวเล็กเนี่ยเอาไปเลี้ยงคู่กับตัวเล็กที่บ้านไหม เอาหมดเลย
อันนี้พันธุ์อะไรครับตัวเล็กครับ
ผมโยกแล้วนะพี่
โยกแล้วก็
หงหยกอ๋อ
แม่มันเขี่ยลงลูกมะพร้าวแล้วไม่ยอมป้อนก็เลยจำเป็นต้องออกมาป้อนเนี่ยป้อนง่ายอ่ะใช้ช้อนกาแฟตักงับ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 
อ๋อนี่ใช้ช้อนกาแฟ
ได้
สีไม่กินหนอนด้วยอ่ะตัวใหญ่อ่ะ
ป้อนง่ายใจ
เราไม่เคยป้อนช้อนสักครั้งเลยเคยเลี้ยงแต่
โอ้
น้องเคย
นกป้อนสลิงไอ้นั่นน่ะใช้
ทีเล็ก
น้องเคยป้อนช้อนเชียงค่ะ
นกเล็กอ่ะป้อนช้อนกาแฟกันหมดแหละ
ข้างล่างก็มีงู
เหรอ
โอ้พวกวอ
นะครับ
งูบอลไพทอนไง
พัดอ่ะ
มินตันครับ
เคย
ข้างล่างมีงูด้วยนะ
ป้อนอย่างนี้เลยใช้เป็นสายตลอด
ข้างล่างมีงูด้วยนะครับนี่
ช้อนกาแฟขาวๆแล้วอันนี้ก็
น่าชอบ
ว้าวน่ารัก
มันหมดก็
สี
น่ารักเนี่ย
เลยป้อนนกเล็ก
สวยมากเลยงูบอลไพทอนอ่ะ
ป้อนง่ายใจ
แล้วก็เบียร์ดากอน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลับหลับ
ตัวมันลง
ไว้กันนะ
นะ มินตันนะ
แล้วแต่ละตัวที่บ้านเขาแบบตัวใหญ่ๆทั้งนั้นไม่ต้องตัวหรอกโครงสร้างใหญ่โคตรโคตร
อันนี้คืออายุประมาณ ครบกี่วันแล้วครับเนี่ย
วันนี้ก็สี่สิบเจ็ดวันตัวนี้เกิดวันที่สิบสอง ตัววันที่เก้าขายไปแล้ว
ครบสี่สิบเจ็ดวัน หลับแล้วหลับแล้ว
หลับไว้กำลังกินกำลังนอน อุ้ยสันคอนวลมันสุดยอด
เสียง เสียงดังมาก
นี่ป๊าป๊าดูเขาป้อนนกเล็กนี่เขาใช้ช้อนเล็กๆเนี่ยป้อนน่ะ เขาใช้ช้อนเล็กๆแบบนี้
เนี่ยป้อนอย่างเงี้ย
แม่พี่จอนรู้มากเลยทำไมนกเรามันไม่อย่างนี้
เนี่ย มันป้อนง่ายอยู่แล้วไอ้พวกเล็กอ่ะ พวกนี้กินมันเยอะ
โอ้
น่ารักอ่ะ
อ๋อนางเก็บใส่ให้พี่เขา
ถ้าป้อนอย่างเงี้ยนะนกมันได้รสชาติอาหารแล้วมันก็จะ
น่าเก่งมาก
เชื่องกับเราด้วย นกเขาเลี้ยงให้เชื่องทุกตัว
อืม
อืม
เก่งเก่งเก่ง
ใช่ไหม
น่ารักไหมครับมิตันน่ารักไหมครับ
น่ารัก
อยากได้ไหมลูก
น่ารัก
เอาไปเป็นภาระอีกหนึ่งตัวนะ
เอาไปภาระอีกหนึ่งตัว
<laughs>
เพราะเพราะลุงขี้เกียจป้อน <laughs> ตัวเดียว
อืม
อืม
โอเค
นี่เขาแถมมาให้นะคะเนี่ย
แม่มันเขียนลงลูกมะพร้าวแล้วแม่มันไม่ยอมมาป้อน แม่เงี้ยบุญรอด
บุญรอดนะครับ <laughs> ที่เขาตั้งชื่อเรียบร้อยบุญรอด
เอ้ย ได้กินน้องแต่มันไม่เป็นอะไรเลย
น้อยแต่ไม่เป็นอะไรเลยน่ารักไหมคะ
น่ารัก
อ่าน้องไปนั่นกับ
เอาไปไม่
โอเคนะดูการดูการป้อน
นี่
ที่ป้อน africangrey นะครับ
เราก็ไม่เคยป้อนอย่างนี้นะ <laughs> ต้องดูเขาป้อน
ปกติเราจะป้อนจาก
แล้วต้อง
ป้อนจากสายยางเนาะอย่างที่พี่เขาบอกว่าเราป้อนจากสายยางนกก็จะไม่ได้รสชาติของอาหาร
ใช่
ถ้าเราป้อนจากสลิงเลยเนี่ยนกก็จะได้รสชาติของอาหารด้วยนะครับ
ใช่นกมันหลงท้อง เสียเวลาเพิ่มอีกนิดหน่อย
ครับ
เนี่ยไอตัวนี้เชื่องเนี่ย ตัวเล็กแต่เชื่องมากเลยนะ
นะครับก็ ดูความร้อนนะครับ เช็คเช็คความร้อน นอนหลับ นอนหลับนอนหลับ
ที่นี่อยู่ใกล้สุดแล้วเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้เป็นเจ้า
เออตัวนี้หน้าขาว
มานะครับน้องมาดูเนี่ยมาดูดู
ๆน้องมาดูนี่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 
ดูการป้อนนะครับ
นี้ตัวใหญ่
มิสเตอร์ซีซ่า
อ่า
ซีซ่า
ว้าวชื่อซีซ่า
อืม พี่เขาชื่อพี่ก่อนหน้านั้นชื่อ อะไร
น้องอยากได้ตัวเล็ก
ไททัน นีโอมิลักกี้
โอ้ ผ่านมาหลายชื่อแล้ว
ตั้งชื่อให้เรียบร้อยแต่ว่าแล้วแต่ลูกค้าก็จะเปลี่ยน
ครับลูกค้าก็ไปเปลี่ยนเอา ครับ
เพราะเราปกติแล้วก็เวลาป้อนก็ต้องเรียกชื่อเขา เขาจะได้แบบเชื่อง ซีซ่ามาเนาะ
ซีซ่านี่มันเป็นชื่ออะไรวะเหมือนสิงโตหรือเปล่า
ตอนป้อนก็ประคอง
อยากได้ตัวเล็กอ่ะ
อยู่ด้าน อยู่ด้านซ้ายเราก็ประคองนะครับ
พี่ต้าอยากได้ตัวเล็กอ่ะ
นิวตันอยากได้ตัวละเล็กเหรอเดี๋ยวไป
ด้วยความ
มัน
เดี๋ยวแม่เอาไปเลี้ยงให้
มัน มันอยากได้นู่น
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวรอแม่แม่ตัวมาซื้อให้
ใช่
ก็ค่อยๆอาหารเข้าปากไปครับ
แม่ตัวที่จับร้านให้ที่ต้นเหตุ
ก็ประมาณ
ตอนนี้ที่มันจะติดตาม
ถ้าเขากลืนได้ก็ประมาณซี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 กว่าเนี่ย
แม่แม่คนที่
ก็ แป๊บเดียวก็อยู่แล้ว ใช้ไซลิงสิบซีซีอ่ะก็ป้อนอยู่ประมาณ สี่หลอด นิดๆ
อืมกินอร่อยเลยลูก จับถนัดมือหน่อยเนาะตัวใหญ่เนาะ ตัวใหญ่หน่อยจับถนัดมือ
ได้กลืนเองไม่โดนสาย ปกติเราจะป้อนสาย
อืม
จะป้อนสายเฉพาะนกไซส์กลาง พวก
อืม
กินชีกซานอะไรพวกเนี้ยป้อนสาย เพราะว่าบางทีมันมาทีมันมาเป็นสิบ
นี่ทำอะไรอ่ะ
อืม
ถ้าคือป้อนไม่ทันมันกัดนิ้วเจ็บ
แต่เป็นลูก
เลยต้องป้อนสาย
อัน
เตอร์
เปิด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 
นี้ของ อืม
ตัวใหญ่มันมันไม่ค่อยเท่าไหร่
เจอเฮมสเตอร์ออกลูกเยอะทีนี้
นี่ว่าไง ไอเราก็กลัวแบบ แอวไอ้เป็นแนะนำว่ากลัวมันไออะไรอะเหมือนแบบจะสำลักกลัวไอ้เอไอ้ตา
ก็สำลักก็คือ ลูกค้าฟิตเข้าไปเยอะเลยไงก็คือต้องมือต้องแบบว่าที่อย่าไปปืดปืดปืดไม่ได้ที่ต้องแบบปืดประมาณทีละหนึ่งซีซีให้เขาคืนเหมือนกินข้าวเป็นคำๆอ่ะเขาก็จะได้รสชาติอาหารเขา
อืม
แม่แล้วมันกินทีละกี่
ก็ลูกประมาณสี่หลอดอะเนาะ
เห็นไหมล่ะนมแล้วมันเขา
สี่หลอดสี่หลอด
สี่หลอด
ครึ่ง
ถึงห้าเกือบเกือบห้าหลอด
นี่นะสิบซีซีก็ตอนนี้ก็ป้อนสี่สิบห้าก่อน ไงไอ้ตัวเล็ก
นี่ตัวนี้เชื่องเนาะ ตัวเล็กไอ้ตัวเล็กนี่เชื่องมากเลยเหรอลูก
ใช่
เห็นมันตัวน้อยๆอย่างนี้มันเชื่องมากเลยอะ
อย่างเรียวพันถ้าป้อนตัวเล็กๆอย่างนี้นะเชื่องมาก
ได้ตัวเล็กอ่ะ
ติด ติดคนมากอยู่ไหนก็จะบินเกาะหัว
นี่ไงสีจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมแม่เนี่ยสีเขียวเนี่ย
อ่าอ่าคงอย่างนั้นนะคะลูก
อันนี้จะออกสีเขียวขี้ม้าตัวเห็นเขียวขี้ม้าที่หัวเหลืองๆมันเนี่ย
ตัวเล็กชื่อจริง
จิตลิศเหรอลูก <laughs> ติเล็กตั้งชื่อน้องว่าจิตลิศเหรอ
อืมอีกหน่อยก็ไปไหนก็บินเกาะหัวแล้ว มา
เดี๋ยวตรวจเพศเสร็จเดี๋ยวก็หาคู่ให้อีก
แต่แต่ตอนนี้ก็คือถ้าไปตรวจเพศก็รับประกันว่าตัวผู้
อ่า
เพราะหนึ่งลักษณะโครงสร้างปากเขาจะเป็นแบบเนี้ย ตัวผู้ปากมันจะยาวถ้าตัวเมียมันจะงุ้มและสั้น ถ้าไปดูนกอ่ะ ถ้าลูกป้อน
ได้ความรู้เพิ่มละ
กัดไม่เจ็บอ่ะมันเหมือนมันกัดเจ็บมาก
กัดกันไม่ไม่เจ็บ
ไอตัวนั้นมันเชื่องแล้วมันมันแค่แทะๆเล่นเฉยมันไม่ได้กัดผม
ตัวนั้นเท่าไหร่นะ ไอตินชีพนะ
ไอตัวพายแอปมันไซส์เจ็ดแปดเดือนนั้นตัวละสามพัน
ไม่เอฟ
สามพัน
อ่าไอตัว yellow side เต็มหมดละ
Yellow side น่าถูกกว่าไหม
yellow side ตัวละสองไอตัวละพันแปด
Yellow side ตัวพันแปดเออน่าลุ้นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเข้ามาเอาวันหลัง จะไปให้จะไปจับคู่กับนกตัวที่บ้าน
แต่ส่วนมากถ้าเป็นลูกป้อนจะถูกกว่านั้นลูกป้อน yellow side ตัวละพันหกถ้า pineapple ลูกป้อนตัวละสองพัน
มันจะ มันจะได้พร้อมไง
แต่หา
เอาไปพร้อมผสมไง
รอเจ
โอ้ยอาทิตย์หน้านี่คงจะขนคุมแล้วเนาะ
ก็ตอนนี้ สี่สิบเจ็ดวันก็นับไปอีกสิบสามวันอ่ะก็ประมาณ
ประมาณนี้
อีกสองอาทิตย์อ่ะขนคุมเดินเก่งละ ตอนนี้ยังเดินต๊อดแต๊ะต๊อดแต๊ะอยู่ ขอลง
<laughs>
ขอครับ
อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยังครับ
เดินออฟ
โอ้ยขอเก่งนะป้าป๋าป๋า
พอแล้ว
กลับกันหรือยังเด็ก
มาแล้ว โอเคนะครับ ยังไงถ้า ต้องการนกต้องการสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับก็มาที่ร้านมังกี้ นะครับ
ตัวเล็กไปอยู่บ้านใหม่นะ
แล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นเฟซขึ้นเฟซนะครับสถานที่ตรงนี้เป็นถนนเส้นหายานะครับ
ๆอืม
จังหวัดเชียงใหม่
ใกล้ๆบ้านเราขับมาแป๊บเดียว
นะครับ
เราก็หาร้านที่ใกล้ที่สุดแล้วนะ
ครับ สะดวกครับสะดวกมีที่จอดรถหน้าร้านเลยนะครับ
เฮ้ยตัวเล็กนี่มันเชื่องมากเลยนะพี่โจ
บรรยากาศก็ในร้านก็จะมีนกนะครับ
ตีเล็กจิตลิศอะตีเล็ก
หลายสายพันธุ์ให้เลือกนะครับ
ตีเล็กดูจิตลิศนะ
เชื่องมากเลย
อ่า ดูได้กินแบบโหขนาดเต็มแล้วนั่นน่ะกินเก่ง
เก่งมาก
ไปกลับบ้านกัน
โอเคครับ
ที่ท้องนะ
ยังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด กระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Teerek Channel นะครับ
ไม่ได้มาอีก ที่เขานกหน้าแล้วก็มาเอา